เซอร์ไพรส์เปิดตัวลูกสาว แฟนทั่วโลกฮือฮา มาร์คต้วนประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ทำเอาแฟนคลับทั่วโลกค่ะแห่กดเข้าไปคอมเมนต์และไลค์ชื่นชมในความน่ารักกันเพียบ เมื่อล่าสุดค่ะมาร์คต้วน สมาชิกวง GOT7 ได้ออกมาโพสต์ภาพเปิดตัวลูกสาวคนเล็ก พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Introduce Milo and Boost New Little Sister Taking Name Recommendation ซึ่งเจ้าตัวค่ะได้มีการโพสต์รูปลูกๆทั้ง 3 ก็คือไมโล บูธและน้องอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่มีชื่อ ทำให้ตอนนี้ค่ะหนุ่มมาร์คต้วนนั้นกลายเป็นคุณพ่อลูกสามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วลูกๆทั้ง3เนี่ยหน้าตาน่ารักน่าชังมากๆเลยทีเดียวละค่ะ